สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้านะครับ ก็ได้เวลาอาบน้ำเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้างานนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ อาบน้ำก่อนนะครับ นี่ล้างหน้าแปรงฟันทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยครับ ธุระส่วนตัวนะครับ ในตอนเช้า อื้อหือ แปรงฟันอย่างสดชื่นเลยทีเดียวนะครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จเราก็จะไปเอาข้าวนะครับ ข้าวเช้าของเรานะครับ ที่โรงเลี้ยงมากินนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาแล้วนะครับ หลังจากเอาข้าวมาเราก็นำขยะไปทิ้งนะครับ เพื่อทำความสะอาดเนาะนะครับ นี่วันนี้รู้สึกขยะเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะ นี่เอาขยะมาทิ้งแล้ว นี่เลยถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยฮะ วันนี้ขยะเยอะจริงๆนะครับ หลังจากเอาขยะไปเททิ้งแล้วก็มาทำความสะอาดนะครับ ทุกคนเนี่ยปัดกวาดเช็ดถูอะไรนะครับ ที่ห้องของเรานะครับ หลังจากนั้นก็แต่งตัวเพื่อที่เตรียมตัวเข้างานนะครับ เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ แต่งตัวนะ โอ้โห ขัดรองเท้าอย่างสวยอย่างเงานะครับ และนี่ก็กำลังกินข้าวกันเลยนะครับ เสร็จแล้วทุกอย่างกินข้าวกันนะฮะ โอเคครับ หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็แต่งหน้าแต่งตาครับทุกคนนะครับ โอ้โห การแต่งหน้าทาคงทาครีมของผมเนี่ย สุดยอดมันต้องเลิศนะฮะทุกคนตอนเช้าธรรมดานิดนึง สไตล์แบบผู้ชายรักสวยรักงามทุกคน ไม่ใช่เกย์นะทุกคน แต่เราเป็นผู้ชายนี่แหละนะครับ แต่เป็นคนที่แบบชอบบำรุงดูแลตัวเองนะครับ ประมาณเนี้ย เออ ก็ต้องดูแลกันบ้างเนาะผู้ชายนะครับ นี่ก็กำลังใส่ชุดทำงานนะครับ ทุกวันนะครับ ก็เป็นชีวิตประจำวันนี่แหละทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะ เออ ใส่ชุดทำงานแต่งตัวเพื่อที่จะเข้างานนะครับ โอ้โห อย่างหล่อเลยทีเดียว อือหือ นะครับ พร้อมสำหรับการทำงานทุกคนนะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับ และหลังจากนั้นวันนี้นะครับ ทุกคนเราก็มีฉีดวัคซีนนะครับ โรคหัดเยอรมันนะครับ วันนี้เราต้องเดินทางไปฉีดวัคซีนนะครับ ที่โรงพยาบาลค่ายนะครับ ของเรานั่นเอง ซึ่งบรรยากาศก็ไม่มีอะไรมากครับ นั่งรอกันไปยาวๆจ้านะครับ นี่กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ นี่เลย หลังจากฉีดมาแล้วนี่ทุกคนนะครับ บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่นะ ก็โอเคอยู่ทุกคน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ vlog นะครับ การเริ่มต้นทำงานนะครับว่าตอนเช้าอ่า activity ประจำวันของผมคืออะไรนะครับ ทุกคนก็จะรู้เนาะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าอาจจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรให้ทุกคนได้ดูก็รอติดตามกันนะครับ ทุกคนขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย